รวมรถมือสอง JK ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ รถสวยราคาประหยัดนะคะ ราคาแค่หลักหมื่นก็ขับกันแดดกันฝนกันได้ มองหารถราคาเบาๆไปใช้นะคะ ต้องการสภาพดีพร้อมขับพร้อมใช้นะคะ คันนี้แค่ 29,000 บาทค่ะ สีสันดูดีมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆกับรถยนต์ Nissan sunny B14 รถยนต์ปี 2000 ค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบ 68 เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น พร้อมใช้งาน สีเพิ่งทำมาได้ไม่นานค่ะ โดยรวมแล้วยังสวยนะคะ ถึงจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆบ้างก็ตามแต่ค่ะ ราคาคันนี้นะคะ 29,000 บาท เป็นราคาตัดเงินสดค่ะ ตัวรถพร้อมใช้นะคะ พิกัดนัดดูรถแถวบางบัวทองค่ะ สนใจโทรคุยก่อน โทรอัปเดตสถานะก่อนนะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ